นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า
นั่นเอื้อยใช่ไหม นั่นเอื้อยจริงๆใช่ไหม แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเองนะฮะ ไม่ได้ไปอยู่ที่สบายหรอกเหรอ
ป้าจำปา จำเอื้อยได้ด้วยเหรอจ๊ะ
โอ้โห เอื้อย เองคิดว่า ข้าเนี่ย จะจำผ้าที่ตัวเองทอและมอบให้เองก่อนที่จะเข้าวังไม่ได้หรอกหรือไงฮะ คำพูดคำจาของเอง แล้วก็แววตาของเองอ่ะ แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะพาติกะ ใครทำกับเอื้อยแบบนี้ล่ะฮะ
เลวมันเลวมากจริงๆเลย
ว่าแต่เองอ่ะมีสติตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอ้พาติกะ
ก็เมื่อไม่นานมานี้เองจ้ะ แม่คณิษฐาเขามาช่วยเอาไว้ สติก็เลยกลับมาได้เป็นครั้งเป็นคราว ครั้งสุดท้าย ฉันก็เลยเขียนจดหมายหาตัวเองเพื่อจะให้จำได้ ทุกคน ถ้าที่ผ่านมาฉันทำอะไรแย่ๆใส่อ่ะก็ ขอโทษด้วยนะ
โอ้ยนี่สิ่งที่เอ็งทำเนี่ยนะขอโทษถึงชาติหน้ามันก็ไม่หมดหรอก แต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้เอ็งดูแลนางเอื้อยได้แล้วเนี่ย ข้าก็จะยกโทษให้ก็ได้
นี่นางเอื้อย สิ่งที่เองบอกทั้งหมดน่ะเป็นฝีมือของนางแม่หมอใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เฮ้ย อย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ละ นางแม่หมอ
แม่หมอจ้าแม่หมอออกมาคุยกับฉันหน่อยจ้าฉันจะปาเอง แม่หมอ แม่หมอจ้า แม่หมอ
อ่ะ ว่ายังไง ลมอะไรหอบเองมาล่ะ
คืออย่างนี้จ้ะผัวฉันนะสิไม่รักดีฉันนะอยากจะฆ่ามันให้ตายไปเลยนะเอายาอะไรก็ได้ผสมให้มันกินมันกินเหล้าได้ทั้งวันให้มันชัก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 น้ำลายฟูมปากตายคาไหไปเลยนะนี่หมันไส้มันมานานแล้ว
เฮ้ยเล่นเหมือนจังเลยจริงแบบว่ากำนัน
เฮ้ยใครจะไปรู้เหรอไอ้ปุ๊ก
เออ เอา ก็เอาสิ ได้แล้วมาเอ็งมาเอาไป
โอ้ยแม่หมอเอาลงมาให้ฉันทีเถอะจ้าฉันไม่กล้าขึ้นไปหรอกจ้าฉันกลัวน่ะ
เฮ้ยเอ็งนี่มันเรื่องมากจริงๆเลย อ๋อ จะกลัวอะไรนักหนาหน้าเอาออกไป
ขอบใจนะจ๊ะ จับมัน
เฮ้ย เร็วไปจับเร็ว เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 พวกเอ็งอะไรกันเนี่ยปล่อยข้านะปล่อยข้าปล่อยข้าปล่อย
มานี่ก่อนเลย อุ้ย เอ็งใช่ไหม ที่ทำมนต์ดำใส่ลูกสาวข้าฮะ
เอ็งบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าจะแก้หมดหน้าแก่ได้ยังไง
หนูไม่รู้หรอกจ้าว่าแก้ยังไงหนูไม่รู้
นี่หนูอะไรของเอ็งฮะเอ็งเป็นคนเสกอ่ะเอ็งก็ต้องแก้ได้สิบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็ไม่รู้อ่ะหนูไม่รู้แม่จ๋า ไอ้พวกเนี้ยมันจับหนูแรงหนูไม่เล่นแล้วว่าแม่ <laughs> ถึงข้าจะบอกไปพวกเองก็แก้ไม่ได้หรอกเว้ย
แม่หมออยู่นั่น แล้วที่จับเนี่ยใครอะ
จ๊ะเอ๋หนูเอง
เราโดนหลอก
<laughs> พวกเองคิดว่าข้าโง่งั้นหรือข้าบอกให้ก็ได้ ว่ามันไม่มีวิธีอื่นใดหรอกนอกจากจุมพิษจากรักแท้เท่านั้น <laughs> พวกเองมีปัญญางั้นหรือ <laughs>
นี่ เอ็งจะไม่บอกมันจริงๆเหรอพาติกะ
<sighs> อย่าเลย ฉันกลัวเอื้อยจะเสียใจนะ เอื้อยเขาเชื่อว่า ไม่มีใครจะมารักหน้าแก่ๆแบบนี้ได้
แล้วทางอายจะปล่อยไว้แบบนั้นเหรอให้ข้าเดินเรื่องไปถึงที่วังไหม
แล้วยังไงต่อล่ะกำนัน ไอ้มันก็ลูกฉันเหมือนกันนะ เจ้ามันถึงตายเลยเหรอ
ไอ้พาติกะมันก็พูดของมันถูกนะ ในวังเนี่ยไม่ปล่อยนางอ้ายออกมาแน่ๆ
หลังจากนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง แม่หมอมันจะทำอะไรกับฉันอีกเพราะว่าฉันยังถอนมนต์ดำออกจากตัวได้ไม่หมด แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ ฉันขอฝากเอื้อยด้วยนะจำปา
โอ้ยนี่ ไม่เอานะไม่ต้องร้องถ้าไม่ต้องร้อง ไม่ต้องห่วงนะ นั่นกำลังใจของเองเนี่ย ดูนั่นสิ
อ้าว กลับมากันแล้วเหรอ นี่พวกเองอะ ไอคนนี้มันใครวะ มันคุยถูกคอกับข้านักเลย ข้าชอบมันว่ะ เป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกัน
จ้ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันอ๋อเป็นเพื่อนเดี๋ยวทำหนมให้กินเนาะ
พ่อขอโทษด้วยนะลูก ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อไม่เคยปกป้องดูแลเอื้อยได้เลย ไม่ว่าจะยังไง เอื้อยก็ยังคงเหมือนเดิมกับพ่อเสมอนะลูกนะ คนสวยของพ่อ
ไม่เอานะปฏิตะนะ ใจเย็นๆไป ไม่ต้องกังวล
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับนางหญิงชาวบ้านนั่น ทำไมมันถึงได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้
จากที่หม่อมฉันฟังคุณท้าวพิไลเล่ามามันร้ายมากเลยนะเพคะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนเดียวกัน
มันจะเป็นใครไปได้ก็มันนั่นแหละ ที่ผ่านมา มันจะต้องเสแสร้งแกล้งทำเป็นแน่เพคะ
ตายแล้วนี่ลูกพรหมทัตกำลังโดนมันหลอกอย่างนั้นเหรอ
หรือว่านางจะโดนผีเข้าเพคะ ตอนนั้นหม่อมฉันเห็นนางคุยกับใครก็ไม่รู้อยู่ที่ต้นโพคุยอยู่คนเดียวเพคะ
มันแสดงว่า มันก็ไม่ปกติตั้งแต่แรก ขืนปล่อยเอาไว้บ้านเมืองก็คงจะเกิดอาเพศเป็นแน่ แม่จะต้องเรียกคนนั้นมาจัดการมันคราวนี้จะต้องกดมันให้จมดิน
ใครหรือเพคะ
หม่อมเจ้าปรียา
ไหนบอกไม่ชอบของสวยๆงามๆไง
เจ้าพี่
ตั้งแต่เอื้อยกลับมา ดูมั่นใจมากขึ้นนะ ชุดก็ดูแปลกตา แต่ก็ เข้ากับเอื้อยนะ
แล้วชอบไหมเพคะ
พี่ก็ชอบทุกอย่างที่เป็นเอื้อยนั่นแหละ
เอื้อยหมายถึงชอบเอื้อยคนนี้ไหมเพคะ
เดี๋ยวสิเอื้อยมีคนอยู่ตรงนี้นะ
มีคนอยู่แล้วไงเพคะ มันอยากมองก็ให้มันมองไปสิ
นี่ ทำไมเอื้อยถึงพูดแบบนี้ล่ะ เมื่อก่อนเอื้อยเป็นคนบอกพี่เองด้วยซ้ำ
นี่ พระโอรสตรัสขนาดนี้แล้วยังจะนิ่งเฉยอยู่อีก ออกไปสิ เพคะ
นี่เอื้อยเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เอื้อยต้องการให้เจ้าพี่ตอบ ระหว่างเอื้อยคนเก่า กับเอื้อยคนใหม่ อ๋อแล้วก็มัลลิกาด้วย เจ้าพี่รักใครที่สุดเพคะ
เอื้อยนี่รัดพี่แรงไปแล้วนะ พี่รักเอื้อยพี่ก็บอกอยู่เสมอ เอื้อย
แต่ว่า เอื้อยอยากให้เจ้าพี่รักเอื้อยคนนี้
เอ้ยมันไม่ใช่เวลานะตอนนี้ไม่ได้แขกเขารออยู่
ก็ปล่อยให้มันรอไปสิเพคะ
เอื้อย เอื้อย นี่ทำไมเอื้อยเป็นแบบนี้ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่เอื้อยก็เป็นคนนัดพวกเขามาเองนะ
เอื้อยนัดเหรอเพคะ
ก็ใช่นะสิ เอื้อยอยากสร้างสัมพันธไมตรีที่ดี อยากผลักดันศาลาร้องทุกข์ของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับไง
อ๋อ เอ้ยลืมไปเลยเพคะ
งั้น ก็รีบไปสิ เอาเท่านี้ไปก่อนนะ พี่ไปก่อนนะ
ของเลยอ่ะ คนบ้า
ดูสิ นัดเขาแล้วก็ไม่ตรงต่อเวลา ไร้ความรับผิดชอบสิ้นดี
ตั้งแต่เกิดเรื่องนางคงคิดว่านางจะทำอะไรก็ได้กระมังเพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะเตือนสตินางให้เองเพคะ
ฝากท่านพี่ปรียาด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยเพคะทรงเชื่อฝีปากหม่อมฉันได้เลยเพคะ
นางเอ้ยนะนางเอ้ย อยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไงฮะ ฉันต้องมาลำบากด้วยเลยเนี่ย นางบุหรี่เว้ย เบื่อจริงๆ อี ขี้ดิน อีเด็กบ้านี่อะไรเนี่ย
หนูเล่นกันเถอะแม่หนูญาติแล้ว
นี่อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ ฉันบอกว่าอย่าเข้ามาไงอีเด็กนี่ ถึงสักที มา คุย
ว้ายทำไมเนื้อตัวเป็นแบบนั้นล่ะพระชายา
ก็ เด็กบ้าที่ไหนไม่รู้นะสิมาปาดินใส่ฉันเนี่ย
แน่ใจเหรอจ๊ะไม่ใช่ว่าไปนั่งขุดดินทำสวนก่อนมาเจรจากับผู้ใหญ่เหมือนตอนนั้นเหรอจ๊ะ
ตายแล้วไม่น่าล่ะถึงได้มาสายเสียมารยาทนะเพคะ
อะไรกัน นี่ให้พวกเรามารอแต่เห็นความสำคัญน้อยกว่าต้นไม้อย่างนั้นเหรอ
มันเป็นเรื่องปกติของนางเจ้าค่ะ ครั้งที่แล้วก็ใส่เครื่องต้นไปนั่งขุดดิน ครั้งนี้ก็คงไม่แตกต่างอะไร พวกชาวบ้านไม่มีกาลเทศะ ไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ น่าเสียดายจริงๆที่ยังคิดไม่ได้ กำพืชมันเปลี่ยนยากจริงๆนะเพคะ
ทุกท่านได้โปรดอย่าถือสาเอื้อยเลยนะจ๊ะเราพยายามสอนนางสุดๆแล้วจ้ะ
แบบนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เสียเวลาที่จะคุยด้วยหรอก
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละเจ้าค่ะคนเกิดจากดินก็ต้องเสวนากับคนระดับเดียวกันเจ้าค่ะ
เกือบลดตัวลงไปแล้วไหมล่ะพวกเราต้องขอบใจหม่อมเจ้าที่ช่วยเตือนสติไว้
ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราให้เอื้อยไปแต่งตัวใหม่ก่อนก็ได้จ้ะ ให้โอกาสเอื้อยได้พูดคุยกับพวกท่านสักหน่อยเถอะนะจ๊ะ
ถึงจะแต่งองค์มาใหม่ก็ไม่สามารถที่จะลบเศษดินในเลือดของนางได้หรอกเพคะ คุยไปนางก็คงจะไม่เข้าใจภาษาพวกเราหรอก ให้นางกลับไปนั่งขุดดินอย่างเดิมจะง่ายกว่านะเพคะ
แม่เรากลับกันได้หรือยังลูกอยากไปอาบน้ำ
ว้ายยังไม่ถึงเวลาลูกกลับไปเล่นต่อนะไปไปไป
อ๋อ ไอเด็กนี่เองเหรอลูกของแก <laughs> คำกระดินสองคำกระดินต่างชนชั้นกันมากใช่ไหม ได้ งั้นรอเดี๋ยว
นางไปไหนของนางนะ
สงสัยจะยอมรับแล้วกำมังเพคะ ว่าพ่ายแพ้ต่อพระมเหสี <laughs> กล้าเปิดศึกดีนัก หนีไปร้องไห้แน่ๆเลยเพคะ
เราส่งคนไปตรวจสินค้าในเรือพาณิชย์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
รังเกียจดินกันนักใช่ไหม ดูสิว่าพวกแกโดนแล้วจะตายกันไหม นายชาวบ้านฉันต่ำหยุดนะ ได้มากกว่านี้อีกอีนางคนชั้นสูง โอ๊ยลูกไงนะเข้ามากินเข้าไปกินเข้าไป เศษดินมันจะได้เข้าไปอยู่ในเลือดแกบ้างกินเข้าไป เอาไป บ้าจะบ้าไปแล้วเหรอ
ยังไงฝากส่งคนเรื่องการเก็บภาษีด้วยนะเดี๋ยวเรากลับไปอ่าน
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
ขอเดชะพระอาญาวิพ้นเกล้า มีสายรายงานมาว่าพบโขลงช้างที่มีช้างเผือกกำลังเดินข้ามผ่านเขตพระนารสีคาดว่าไม่เกิน3 วันคงถึงพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปประชุมกัน จัดเตรียมขบวนหมอช้างและเกวียนเสบียงให้พร้อมเราจะออกเดินทางกันทันที
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ฉันทำมากกว่านี้ หนักมือจริงเว้ย
นั่นมันเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
นั่นมันแถวที่เอื้อยนัดคุยกับพวกขุนนางนี่
กินเข้าไปกินเข้าไป เป็นยังไงเลิกขี้ดินกันหมดแล้วยังจะทำตัวสูงส่งกันอยู่ไหม สภาพพวกแกแต่ละคนเนี่ยเอาเวลาดูถูกคนอื่นไปดูแลตัวเองก่อนไหมฮะเบ้าหน้าไปไหนไม่รอดก็เลยกดคนอื่นให้ตัวเองดูดีขึ้นสินะทุเรศ ว้ายโอ๊ย
พรหมทัต พรหมทัตพรหมทัตมานี่ลูกเร็วๆเอ้ย
คราวนี้แหละ
ยังเป็นบ้าไปแล้วมาเร็วลูก
ตัดสว่างแน่ๆ
ใช่เหรอ
จะทำอะไรแกเนี่ยฉันไม่ทำแกนะ โอ๊ยแกเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ทำแกปล่อยมือฉัน ฉันไม่ทำแก
เฮ้ย
พระโอรสหม่อมฉันไม่ได้ทำนะเพคะ
แล้วใครทำ
นาง
พรหมทัตอย่าไปเชื่อนางนะลูกนางนี่มันเป็นงูพิษหน้าไหว้หลังหลอกเสแสร้งแกล้งทำอย่าไปหลงเชื่อมันนะลูก ทุกคนในนี้เป็นพยานได้
เสด็จแม่ คนในนี้ก็เป็นคนของเสด็จแม่ทั้งหมด ลูกเห็นกับตาจะต้องพูดอะไรอีกพระเจ้าค่ะ ลูกไม่นึกเลย ว่าเสด็จแม่จะเป็นได้ถึงเพียงนี้
แม่ยังไม่ได้ทำอะไรนางเลยนะ
ถ้าเช่นนั้น เสด็จแม่จะทรงบอกว่า หม่อมเจ้าปรียาเป็นคนทำงั้นสิพระเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้น เราขอสั่ง ห้ามไม่ให้หม่อมเจ้าปรียาล่วงล้ำเข้ามาในเขตพระราชวังนี้อีกเด็ดขาด
ฮะอะไรกัน พระโอรสหม่อมฉันไม่ได้ทำนะเพคะ
ลองเข้ามาสิ โดนตัดหัวแน่
แม่สิ หม่อมฉันไม่ได้ทำ
ส่วนเสด็จแม่ ลูกมีงานมากมายที่ต้องทำ ไหนจะต้องออกไปล่าช้างเผือก ลูกต้องมานั่งห่วงเสด็จแม่ ว่าจะต้องทำเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้อีก ถ้าหากเสด็จแม่ไม่ทรงตระหนักเช่นนี้ ตำแหน่งพระมเหสี ก็อาจไม่คู่ควรกับพระองค์เช่นกัน
พรหมทัต
เฮ้ย
พรหมทัต
เจ้าจะแต่งงานกับพรหมทัตจริงเหรอ
เจ้าก็เป็นเพียงแค่หมื่น
เราก็ไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้เช่นกัน ชีวิตที่เราถูกกำหนดมาให้เป็นเพียงแค่ผู้ที่ต้องยืนมอง มันไม่ได้ตลกหรอกนะ
คิดถึงสุดๆเสนอหน้าตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ
พระชายาทรงเป็นอะไรไปเพคะ
เรามีศักดิ์ถึงเป็นลูกกษัตริย์กล้าดียังไงมาพูดกับเราแบบนี้ พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อหรอกไม่มีใครเชื่อเราทั้งนั้น
พูดมาสิว่าใครทำไม่มีวี่แววช้างเลยสักตัวพระเจ้าค่ะ
มันไม่ปกติชัดแล้วพวกเราถูกหลอก
พวกมันอยู่นั่น
ป่านนี้ลูกจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้เพคะ
หากเราพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียวพรหมทัตอาจจะไม่มีเมืองให้กลับมาเลยก็ได้
ไม่จริงเราไม่เชื่อ
นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง